สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม XOBAZJr เดี๋ยววันนี้พามาดูการอัพค่า speed กันดีกว่าว่ามันสำคัญยังไงนะครับแล้วมันควรจะอัพเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ อย่างแรกเลยคือข้อมูลนี้เอามาจากคนเกาหลีนะครับไม่ได้คิดเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าข้อมูลผิดก็อาจจะผิดที่ผมไปอ่านเขาเรียกนะใช้ translate แปลแล้วมันอาจจะสื่อมาผิดนะครับผมแต่ว่าผมว่าผมเข้าใจแบบนี้นะแล้วก็ผมคิดว่าผมไม่ผิดเพราะว่าคือผมก็นั่งอ่านมาอาทิตย์นึงแล้วไอในกลุ่มของคนเกาหลีเนี่ยที่เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการอัพค่า speed เนี่ยเขาอัพกันเพราะอะไรนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าอย่างแรกเลยคือการวิ่งรับลูกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะการอัพค่า speed สำคัญมากเพราะว่าเวลาถ้าเวลาฝั่งตรงข้ามมันตบ long spike มาเนี่ยถ้าสมมุติว่าไอ้พวก bot เนี่ยมันอยู่หน้าแป้นเยอะเกินไปเนี่ยเราจะวิ่งไปรับลูกไม่ทันถูกป่ะเพราะว่ามันเป็นการตบลูกแบบฉิดเฉียดกับ เขาเรียกอะไรนะ คือเราอยู่หน้าแป้นอะแต่ลูกตบไปข้างหลังอะถ้าวิ่งไม่เร็วพออะ ไปรับลูกไม่ทันแน่นอนนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้ว bot มันไม่ค่อยตบ long spike ให้เห็นสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่มันจะตบมาแบบประมาณกลางๆอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้อัพค่า speed เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สำคัญมากในส่วนของจุดนี้นะครับแต่ย้ำว่าคือถ้าสมมุติว่า bot มันอัปเดตใหม่เนี่ยมันก็สำคัญมากๆแต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว bot มันจะแบบ มันไม่ได้โหดเหมือน All Star เออมันไม่ได้ เก่งมากเท่าไหร่นะครับผมนะไอ้ด่าน All Star เนี่ยมันปีศาจชัดๆไอ้เหี้ยอ่ะช่างมันละกันแต่ว่าการอัพค่า speed เนี่ยมันมีความสำคัญมากกว่านั้นก็คือว่า มันเอาไว้อัพพวกตัวละครที่เราไม่ได้เล่นครับผมเช่นตัวเซตเตอร์กับตัว middle blocker ครับคือแน่นอนครับในคอมเนี่ยเราบังคับเองได้ถูกป่ะแต่ในมือถือมันไม่ใช่อย่างนั้นคือในมือถือเนี่ยการอัพค่า speed นะครับผมนะตัวเซตเตอร์กับตัว middle blocker เนี่ยควรอัพค่า speed หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ คือถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมคิดว่าเอ้ย ตัวสมมติว่าผมยกตัวอย่างเป็นอ่ะตัวเซตเตอร์เอ้ยตัวเซตเตอร์ วิ่งประมาณหนึ่งร้อยใช่ป่ะสมมติว่าท่านผู้ชมไม่ได้อัพค่า speed เลยเนี่ยวิ่งแค่หนึ่งร้อยเนี่ยเอ้ย อัพเพิ่มอีกสักสิบแล้วกันเป็นหนึ่งร้อยสิบ ตัวเซตเตอร์ท่านผู้ชมนะมันจะไม่วิ่งไวขึ้นเลยเว้ยคือบอทเนี่ยมันจะวิ่งไวขึ้นก็ต่อเมื่อ stat speed นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากให้ตัวเซตเตอร์เนี่ยมันเก่งขึ้นนะครับการอัพค่า speed สำคัญมากควรจะอัพให้สูงๆไปเลยนะค่า speed เพราะว่าตัวเซตเตอร์เนี่ยเป็นตัว ละครที่ต้องวิ่งไวๆนะครับผมอย่างผมเนี่ยถือว่าวิ่งต่ำมากหนึ่งร้อยยี่สิบอะเอาจริงแต่ว่าคือผมไม่มีตังค์เออแม่งใช้เงินเยอะชิบหายนะครับผมเพราะว่าผมเอาไปถลุงตัว rank S อยู่นะมันใช้แบบเนี่ยทีละแสนอะโคตรเยอะเพราะฉะนั้นก็ เนี่ยนะครับ speed เนี่ยควรอัพหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปถามว่าเท่าไหร่ถึงเหมาะใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคนเกาหลีเขาบอกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปนะ ทุกตัวเลยนะ ย้ำว่าตัวละครที่เราบังคับเองก็ควรจะหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปนะครับเพราะว่าถ้าคนที่เล่นในคอมเนี่ย เอ่อบางทีเราก็ไม่ได้เล่นตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวถูกป่ะบางทีเราก็โยกไปเล่นตำแหน่งอื่นบ้างเนี่ยถ้าอัพหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเล่นง่ายขึ้นนะ movement speed ของตัวบอทเนี่ยมันจะไวขึ้นรับลูกไวขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับผมนอกจากรับลูกแล้วเนี่ยมันยังทำเขาเรียกอะไรนะมันทำให้ movement speed ในทีมเรามันไวมากนะครับผม คือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ในมือถือกับในคอมมันต่างกันมากไหมนะแต่ผมคิดว่าอาการอัพค่า speed เนี่ยน่าจะอัพเหมือนกันนะคือผมคิดว่ามันก็คงไม่ต่างกันหรอกเออ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมแนะนำว่าลองอัพค่า speed หนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปก่อนดูก็ได้นะทั้งในมือถือและในคอมเลยนะแต่ว่าในคอมเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจมากว่าเออหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปเนี่ยกำลังดีแต่ว่าในมือถือเนี่ยไม่ทราบเหมือนกันว่ามันต่างไงกันในคอมหรือเปล่า นะครับแต่ควรจะอัพหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้นนะ มา ไหนๆก็วิชาการมาเยอะแล้วนะครับผมนะขอเล่นอีกสักสองตาแล้วกัน สามตาได้ปะวะอุ้ยทีมชุดดำ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ทีมชุดดำเหรอ โอ้เวละ คือผมมาอยากเจอทีมชุดดำเพราะว่ามี challenge challenge หนึ่งมาของน้องคนหนึ่งที่เขาบอกว่าอยากให้เอา rank C มาเล่นนะครับแข่งกับทีมชุดดำหรือ All Star ก็ได้มั้ง น่าสนใจแต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยไปหารอบหน้าแล้วกันเออ โอเคคือผมมายังหา rank C ได้ไม่ครบทุกตำแหน่งนะอืมขาดตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่ง wing spiker เนี่ยแหละ คือมีแต่ rank S นะครับแต่ rank อื่นเนี่ยตัวอื่นเนี่ยมี rank C หมดละ C ลบ C บวก C ธรรมดามีหมดละ โอ้โหเนี่ย ไม่ชอบเสิร์ฟ ภาพแบบเนี้ย ปึ๊บ เฮ้ย โอ้โห ใครจะไปรู้ว่ามัน มันจะตบไม่โอ้โหมันเสิร์ฟออกใครจะไปรู้ว่ามันเสิร์ฟว่ามันจะตบไม่โดนอ่ะ อันนี้มันมันตั้งใจปะวะบอท คือมันตั้งใจปะวะ <laughs> อยากรู้อ่ะ หรือมันเป็นเทคนิคของบอทวะแบบเอาไว้หลอกเอ่อทำแต้มนิ่มๆอะไรอย่างงี้ หรือมันตบพลาดจริงๆวะ เพราะว่าผมเคยเสียแต้มแบบนี้มาเยอะนะ อยากรู้ว่ามันพลาดจริงๆหรือว่ามันเป็นแบบเทคนิคเทคนิคอะไรกัน โอเคครับ คือผมชนะได้ทุกทุกเขาเรียกอะไรนะ คือไม่ว่าจะทีมไหนอะผมโอ้โหเอาอีกแล้วมันมันเล่นเทคนิคเดิมเลยอะ ผมว่าน่าจะไม่ใช่แบบตบไม่โดนแล้วมันน่าจะเป็นเทคนิคมันมากกว่า เออน่าสนใจว่ะเทคนิคเทคนิคโคตรกวนตีนนะ เทคนิคตบไม่โดนนะ โอเค คือถ้าสมมติว่าผมเล่นตำแหน่ง middle blocker อะผมสามารถชนะได้ทุกด่านเลยเออ เป็นตำแหน่งที่แบบโหมีผลต่อตัว มีผลต่อเกมมากๆอ่ะเออ มันเป็นตำแหน่งที่โหดมาก middle blocker อ่ะแต่ในมือถือเราไม่สามารถเล่นได้ไง ไม่รู้ว่าเขาคิดคิดมาหรือเปล่านะว่าแบบเออว่ะตำแหน่ง middle blocker มัน อาจจะเล่นง่ายไปอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ให้เล่นแม่งเลยอะไรอย่างงี้ปะ ให้เล่นแค่ตำแหน่งเดียวนะครับ เสียดายนะผมเสียดายมาก ที่เกมแบบเล่นได้แค่ตำแหน่งเดียวนะในมือถืออะ อยากให้มันทำเหมือนในคอมไปเลยเนาะ คือทำเป็นเกมเสียตังค์ก็ได้ปะวะจริงๆ คือผมอยากให้แม่งทำเป็นเกมเสียตังค์ไปเลยแล้วก็ทำให้เหมือนในคอมไปเลยก็ได้จบๆนะครับ คือยังไงผมคิดว่าคนแม่งก็ซื้ออยู่แล้วถ้าคนแม่งอยากจะเล่นอ่ะ เออแต่มันก็จะมีพวก พวกแคกกันเนาะเออ เดี๋ยวนี้ มันก็มีพวก อะไรอะ ตะกาไปป่วยด้วยนะเล่นเถื่อนพอไม่มีตังอะไรเงี้ยถ้าไม่มีตังก็จะเล่นทำไมวะ อันนี้ผมไม่ได้จะเหยียดคนจนนะบอกไว้ก่อนนะครับคือถ้าไม่มีตังอ่ะ มันไม่ใช่มันมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไป ไปละเมิดลิขสิทธิ์เขาอะถูกป่ะเออ อันนี้บอกไว้เฉยๆนะคือใครที่อายุยังน้อยๆอยู่หรือว่า ยังแบบคิดไม่ค่อยได้เนี่ยผมจะคิดให้เลยแล้วกันว่าการที่เล่นเกมเถื่อนมันไม่ไม่ดีนะบอกไว้ก่อน แล้วก็ไม่ควรทำนะครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบ เออบางคนนะนะผมก็ใช้คำว่าบางคนดีกว่าเพราะว่าแบบเออบางคนแม่งอยากเล่นจริงๆอ่ะแต่คือ ถ้าเราคิดในอีกแง่หนึ่งอะนะมันเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เขาอะ แล้วถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมไม่มีตังค์จริงๆอ่ะ คือมันมันมันก็เป็นความผิดของคนที่สร้างเกมถูกป่ะที่เขาไม่ทำเกมฟรีออกมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าโทษที่ตัวเกมแบบขนาดนั้นเราโทษตัวเองด้วยละกันที่เราไม่มีตังค์เออ ที่เราไม่มีตังค์เพราะอะไรอาจจะเราไม่พร้อมหรือเราอาจจะต้องเอาเงินไปใช้อย่างอื่นอย่างเงี้ย คือถ้าเราไปละเมิดลิขสิทธิ์เขาเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเราก็ผิดถูกป่ะ และอีกอย่างคือการที่เขาทำเกมเสียตังค์มาเนี่ยถึงถึงผมจะบอกไปว่าเขาผิดก็ก็ตามนะแต่มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะทำเกมเสียตังค์ออกมา ให้คนที่เขามีตังค์ได้เล่นเออ อันนี้บอกไว้เฉยนะแบบไม่ใช่ไม่รู้อะ คือผมพูดอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนจะไปแทงใจดำคนอื่นนะนะแต่แบบมันเป็นความจริงที่ต้องยอมรับป่ะว่าถ้าเราไม่มีตังค์ ก็เท่ากับเราเล่นไม่ได้แต่ถ้าเราไปละเมิดลิขสิทธิ์เขาเนี่ยเท่ากับเราสนับสนุนของโจรนะนะแต่เราไม่ผิดนะบอกไว้ก่อนว่าใครที่เล่นเถื่อนก็ไม่ผิดนะ เออมันไม่ผิดหรอกแต่ว่าแค่เราไปสนับสนุนของโจรเฉยๆ นะครับแต่มันก็ไม่ผิดอะจะเล่นก็เล่นได้เออแต่ผมแค่ไม่สนับสนุนเฉยๆนะบอกไว้เฉยๆนะครับเพราะว่าผมเห็นเด็กไทยหลายๆคนเนี่ยชอบพูดแบบ ว่าเกมเถื่อนก็เล่นได้เล่นได้แบบ มันไม่ได้เออมันไม่ได้เว้ย คือกว่าคนไทยแม่งจะมาซื้อเกมได้ถึงทุกวันนี้กว่าคนไทยแม่งจะสนับสนุนเกมเสียตังค์อ่ะ แม่ง ผ่านมากี่ปีอ่ะกว่าจะมี True Wallet มากว่าจะมีแบบ Steam เออ Steam เมื่อก่อนก็มีนะแต่ไม่ค่อยบูมแต่หลังๆเนี่ยเริ่มซื้อเกมง่ายแล้ว ก็คือมันก็สะดวกสบายอ่ะเออไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ข้ออ้างที่แบบใช้บัตรเครดิตไม่เป็นอ่ะสามารถไปดูคลิปคลิปที่ผมทำได้นะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ ขออภัยนะครับผมนะเมื่อกี้พูดยาวมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผม เอ่อจะ ขึ้นข้อความให้ละกันนะครับผม ว่าสามารถข้ามได้เลยนะครับถ้าไม่อยากฟัง อืมเพราะมันยาวจริงผมพูดยาวมากเมื่อกี้ผมก็ลืมเลย แต่ก็อยากพูดเฉยๆแหละเพราะมันก็ เป็นสิ่งที่ผมแบบอยากพูดมานานแล้วแต่ผมไม่เคยทำคลิปแยกเลยนะ เดี๋ยวว่าจะทำคลิปแยกนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะทำในเรื่องโอกาสอะไรไงไม่รู้ว่าตั้งชื่อคลิปว่าอะไรด้วยเพราะว่ามันก็แบบ เหมือนเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่ ทุกคนควรรู้เองอยู่แล้วนะการเล่นเกมเถื่อนมันผิดนะครับแต่ถ้าใครที่เล่นแล้วเนี่ยแล้วรู้ว่าตัวเองผิดเนี่ย ก็อนาคตก็เล่นไปก่อนเล่นเกมเถื่อนไปก่อนแล้วอนาคตค่อยซื้อสนับสนุนอันนี้ก็ทำได้เหมือนกัน เออแต่ว่าถ้าสมมุติว่าแบบเคยตัว เล่นเกมเถื่อนหนึ่งเกมแล้วก็ไปทำกับเกมอื่นด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เคยซื้อเกมแท้เลยอ่ะอันเนี้ยโอ้โหท่านผู้ชมครับมันโคตรแย่เลยนะ คือมันทำให้วงการเกม ในไทยอ่ะมันต่ำตกต่ำมากเมื่อก่อนอย่าง The Sims อ่ะเคยมีภาษาไทยนะเว้ย เออไม่รู้ว่าตอนนี้มีหรือยังแต่ว่าจำได้ว่าเป็นมอด แต่ว่าคือถ้ามันมีเนี่ยแสดงว่าเขาเริ่มแบบเขาเริ่มเปิดใจแล้วแต่ว่า คือตอนแรกเนี่ยมันมีอยู่แล้วเว้ยภาษาไทยอ่ะแต่พอแบบคนไทยแม่งซื้อเกมเถื่อนนะซื้อไม่ไม่ใช่ซื้อเกมเออซื้อเกมเถื่อนด้วยคือบางคนแม่งซื้อเกมนะเว้ยแต่ซื้อเถื่อนเอองงชิบหายเลย นะครับผมไม่รู้ว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าตัวเองซื้อเกมเถื่อนด้วยซ้ำบางบางคนอ่ะ เออมันก็เลยทำให้ทางตัวเกมเขาแบบโอ้ย ถ้าคนไทยแม่งไม่สนับสนุนเกมกูไม่ทำภาคไม่ทำภาษาไทยให้ละอะไรเงี้ย ซึ่งแม่งเป็นอะไรที่แบบโคตรแย่อ่ะเออ การที่แบบว่าเราเล่นเกมเถื่อนนะมันกลายเป็นว่าแบบวงการเกมมันตกต่ำขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งผมไม่อยากให้แบบคนไทยหรือหรือเด็กไทยนะ รวมทั้งผู้ใหญ่ด้วยนะ คิดแบบนี้นะครับผมว่าเกมเถื่อนเนี่ยมันเล่นได้หรือถูกกฎหมายไม่ใช่นะผิดกฎหมายด้วย นะครับแต่อาจจะอาจจะไม่ได้ไม่ได้คือคนเล่นอาจจะไม่ได้ผิดหรอกแต่การแต่มันจะกลายเป็นว่าเราไปสนับสนุนของโจรนะอืม ชึบ แต่ว่าถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมแต่ถ้าสมมุติว่าเอออันนี้ผมขอพูดหน่อยแล้วกันถ้าสมมุติว่า ท่านผู้ชมเนี่ยเล่นเกมเถื่อนแล้วเนี่ย แล้วดันไปบอกกับคนอื่นว่าเฮ้ยเล่นเกมเถื่อนดีกว่า เล่นเกมเถื่อนก็ได้ หรือว่าเล่นเกมเถื่อนมันดีกว่าเล่นเกมแท้เนี่ยท่านผู้ชมมีโอกาส เขาเรียกอะไรนะโดนแจ้งความได้เหมือนกันมันผิดกฎหมายนะถึงท่านผู้ชมจะเล่นเกมเถื่อนเนี่ยเล่นเฉยๆก็เล่นได้แต่ถ้าสมมุติว่าไปโปรโมทว่าแบบเอ้ยเรามาเล่นเกมเถื่อนกันเถอะอันเนี้ยผิด นะครับผมให้ให้กรณีเนี้ยคล้ายๆกับ OnlyFans ครับผมคุณไข่เน่าอ่ะ ผมเขาเรียกว่าพี่แล้วกันนะเขาอายุเยอะกว่าผมพี่ไข่เน่าเนี่ย ที่เขาโดนตำรวจไปเขาเรียกนะตรวจสอบอ่ะ เพราะว่าเขาพูดเรื่องรายได้ของตัวเองไง ในช่องช่องหนึ่งนะครับผมซึ่งมันไม่ผิดเลยนะเขาจะมีสิทธิ์พูดก็ได้แต่ว่า ประเทศไทยเขาจะว่ามันไม่เปิดกว้างซึ่งเกมเถื่อนเนี่ยอันเนี้ย อันเนี้ยมันไม่ไม่มันไม่ใช่เลยเว้ยคือแม่งผิดจริงๆไม่ได้เหมือนกับไอ OnlyFans ซึ่งมันไม่ผิดอันนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เออเมื่อไหร่จะเปิดใจกันสักทีแต่ว่าไอการเล่นเกมเถื่อนอันนี้ผิดจริงๆ ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเล่นเถื่อนเนี่ยพยายามนะครับผมนะอย่าไปโปรโมท เดี๋ยวผมทำคลิปนี้แยกดีกว่าชิบหายพูดแต่เรื่องนี้นะ เออ เดี๋ยวผมจะ ทำ ขึ้นเทคให้แล้วกันว่าเออต่อจากที่ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องของการอัพค่า speed เนี่ยผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้เพราะว่าเดี๋ยวคนดูแม่งจะแบบไอ้เหี้ยนี่กูดูคลิปเหี้ยอะไรอยู่เนี่ยนี่ใช่คลิปแบบสอนการอัพค่า speed ปะวะอะไรอย่างงี้แล้วกันเนาะถ้าใครที่ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยหรือว่าใครที่ไม่ได้ปิดคลิปไปตอนที่ผมขึ้นเทคไปก่อนหน้านี้นะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะที่ฟังจนจบนะครับผมงั้นวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะบ๊ายบายครับ